อ่าคลิปนี้มาดูนะครับปั๊มตัวนี้หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ จี พี เอช สเปคสิบสองโวลต์นะครับเนี่ยเนี่ยมันตัวนี้ตัวละประมาณสองร้อยนะครับแดงขาวน้ำเงินเนี่ย ก็ต่อตรง ต่อเข้าแบตนะครับแบตนี่ก็ประมาณสองร้อยนะครับสองตัวนี้ก็สี่ร้อย ต่อออกมาเดี๋ยวผมจะดูดน้ำออกมาตรงสายยางรดน้ำผักให้ดูนะครับสายยางก็ค่อนข้างยาวนะ เอาจุ่มปั๊มลงไปในน้ำเออ นะครับใครมีห้วยหนองคลองบึงก็จุ่มไปลากสายขึ้นมา ต่อเข้าแบตนะครับ เอาตัวนี้สายยาง บวกลบนะครับต่อให้ถูก เออ จวดจวดจวดอยู่ในน้ำนะครับ ตรงนะปั๊มนะนี่ น้ำออกมาแล้ว นู่นนะครับ กดฉีดสาดได้ ไกลอยู่นะครับนี่ ฉีดเดี๋ยวผมจะลากไปไกลๆไปรดน้ำ ไกลๆอืมนี่ นะครับลากไกลได้เป็นสิบสิบเมตรนะครับไม่มีปัญหา สำหรับปั๊มตัวนี้ ก็เทสให้ดูนะครับเผื่อใครสนใจ นี่ ย้อนกลับไปยาวๆอย่างนี้ก็ง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตั้งระบบน้ำใหญ่ๆขี้เกียจ ตักใส่กระบวยทีละกระบวยนะครับ ก็เอาแบบนี้ลงทุนประมาณสี่ร้อยบาทนะครับปั๊ม สายฟงสายไฟก็หาแถวหลังบ้าน ไอ้สายยางก็หาสายยางเหลือๆนะครับเอามาต่อสายยาง สี่หุน แล้วเราเนี่ยแหละแล้วก็ แบตเตอรี่เก่าๆสักลูกนึงนะครับแล้วก็เนี่ยต่อใส่ไม้ไปอย่างนี้ ยกไปไหนมาไหนก็ง่ายๆสะดวกนะครับลองเอาไป ประยุกต์ใช้งานดูนะครับก็ใช้ได้นานพอสมควรนะ แบตลูกนึงนะครับผมก็ ลดมาสักพักแล้วนะครับน้ำก็ยังแรงดีอยู่ เออ ฉีดไปนู่น นะครับไกลนะไกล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  ไม่ได้นะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับไปแล้วครับสวัสดีครับ